วิธียืนยันช่องนะครับ ช่องไหนที่ยังไม่ยืนยัน เราก็เลือกช่องมานะครับ เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า ยืนยันช่องนะครับ แล้วท่านผู้ชมพอพิมพ์เสร็จนะครับ พิมพ์ว่ายืนยันช่องนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เลือกช่องที่ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ ถ้ามีช่องเยอะก็เลือกเอาช่องที่ยังไม่ยืนยันนะครับ แล้วเราก็นี่นะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ เลือกประเทศไทยแล้วเราก็ไปเลือกที่ว่าจะให้เขาส่งมาทางข้อความเบอร์โทรเราหรือจะให้เขาโทรมาบอกรหัสของเรานะครับ รหัส 6 ตัวนะครับ ที่จะส่งมาให้เรานะครับ ส่วนมากผมก็จะเลือกให้ส่งมาทางข้อความนะครับ ถ้าใครอยากให้เขาโทรมาก็เลือกคำว่าโทรมานะครับ แล้วเราก็นะครับใส่เบอร์โทรลงไปในช่องที่เขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อที่เขาจะรู้ว่าเราอยู่ประเทศไหนแน่นอนนะครับ เราก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ยังไม่เคยเอาไปยืนยันช่องของช่องไหนนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาจะใช้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ได้แค่เบอร์เดียวนะครับ ไม่รู้นะครับ ผมก็เคยยืนยันได้แค่เบอร์เดียวนะครับ ก็พิมพ์คำแบบว่าพิมพ์เบอร์โทรของเราลงไปนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ กดส่งปุ่มข้างล่างนะครับ ถ้าเราพิมพ์เสร็จ เราก็รอนะครับ รอเพื่อให้เขาส่งรหัสลับมาให้นะครับ นี่ก็เป็นรหัสลับนะครับแป๊วเราก็เอาไปพิมพ์ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาให้กรอกนะครับ กรอกลงไปเราก็กดส่งนะครับปั๊บนะครับ มันก็จะมีข้อความมาบอกเราว่าคุณได้นะครับ ยืนยันช่องแล้วนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปนะครับ ท่านผู้ชมก็จะลงคลิปนะครับ ที่มันยาวกว่า 5 นาทีได้นะครับ คนที่ตั้งช่องขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันช่อง คลิปของท่านผู้ชมก็จะลงได้แค่ไม่เกิน5นาทีนะครับ ถ้าเป็น 6-7 นาที จะลงใน YouTube ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ยืนยันช่องนั่นเองนะครับ ยืนยันช่อง YouTube แบบง่ายๆนะครับ ที่เอามาบอก